同学们好 สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาเจอเจอกับเหล่าซือมิ้งเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนของเรานะลูกสำหรับคลิปสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่เนื้อหาใหม่นะคะ วันนี้เหล่าซือจะพานักเรียนมาเข้าสู่เนื้อหาใหม่ ซึ่งเนื้อหาใหม่ที่ว่านี้ก็เป็นเนื้อหาที่เราเคยเรียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเนาะอ่าสำหรับวันนี้จะเกี่ยวกับอะไรนั้นมาดูกันเลย ลองทายสิคะลูกหลังจากที่เห็นรูปภาพนี้แล้วนักเรียนคิดว่าวันนี้เราซือจะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับอะไรเอ่ย วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ หรือว่าเชิงสือเกี่ยวกับอะไรคะลูกอ่าเชิญถีใช่ไหมคะลูกเชิญถีแปลว่าอะไรคะ ร่างกายนะคะเชิญถีนะคะเชิญถี跟我读อ่านตามเหล่าซือนะคะเชิญถี เก่งมากค่ะ请再说一遍请再说一遍อ่านอีกรอบนะลูก身体เก่งมากค่ะลูก身体แปลว่าร่างกายนะคะ ค่ะแน่นอนเลยสำหรับวันนี้เหล่าซือมิ้งจะพานักเรียนมาทบทวนในหมวดของร่างกายนะคะ ร่างกายอวัยวะต่างๆนะคะ ในร่างกายของเราเนี่ยภาษาจีนนะคะ เราเรียกว่าอะไรบ้างนะคะอ่ะเรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะ อ่ะคำศัพท์คำแรกของเรานะคะ ลูกอ่านไหน ใครสามารถอ่านคำนี้ได้หรือว่าใครคุ้นชินกับคำนี้นะคะ ผมอ่าผมผมในภาษาจีนเนี่ยเส้นผมในภาษาจีนเนี่ยเราอ่านออกเสียงว่าอย่างไรคะลูก เก่งมากค่ะ 头发นะคะ头发跟我读อ่านตามเหล่าซือนะคะ头发เก่งมากค่ะ头发头发เส้นผม ไหนเรามาลองทบทวนนะคะคำว่า头发มีตัวอะไรบ้างดูตัวแรกกันก่อนคำว่าโถนะลูกโถมีตัวเธอนะคะ แล้วก็สระโอวรรณยุกต์เสียงที่สองนะคะ หรือว่าเชิงเตี้ยวเสียงที่สองนะคะ สะกดได้ว่า เธอเอาเถา เธอเอาเถา ส่วนคำว่าฟ้านะคะ มีตัวฟัวกับสระอา ซึ่ง ในวรรณยุกต์นะคะ เสียงนี้เป็นเสียงสามัญนะคะ ซึ่งเหล่าซือเคยอธิบายไปแล้วว่าวรรณยุกต์นะคะที่เป็นอักษรภาพนะคะที่มันมีขีดนะลูก มันมีทั้งหมดสี่เสียงด้วยกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ววรรณยุกต์ในภาษาจีนมีห้าเสียง แต่เราไม่นับเพราะว่าเสียงสามัญนะคะไม่มีอักษรภาพนะคะ ซึ่งตัวคำว่าฟาเนี่ยก็จะเป็นเสียงสามัญนะคะ ออกเสียงลักษณะคล้ายๆเสียงหนึ่งเสียงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะสั้นกว่าเสียงที่หนึ่งด้วยนะคะอ่ะดังนั้นนะลูกคำนี้นะคะ อ่านและสะกดได้ว่าพร้อมกันเลยโท โอโถ เทโอโถ ฟัวอาฟา โถฟานะคะโถฟาโถฟาเส้นผมนะคะ คำต่อมานะคะคำว่าโถนะคะเมื่อเมื่อกี้โถฟาแปลว่าเส้นผมนะคะ ส่วนคำนี้โถนะคะโถแปลว่าศีรษะนะคะลูกโถแปลว่าศีรษะนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของพินอินนะคะ เหมือนกันเลยคำว่าโถนะคะ เขียนเหมือนกันนะคะพินอินก็เช่นเดียวกันนะคะ มีตัวเธอแล้วก็สระโอนะคะเชิงเตี้ยวเสียงที่สองนะคะเธอโอโถ เธอโอโถ เธอโอโถนะคะโถแปลว่าศีรษะนะคะลูก อ่ะหลังจากหัวและลองลงมาดูสินะคะอ่า ตานะคะหรือดวงตานะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่าเหยียนจิง เหยียนจิง เหยียนจิงนะคะเหยียนจิงดวงตานะคะลูก และคำนี้นะคะคำว่าเหยียนจิงนะคะ พยายามออกเสียงให้ถูกนะคะ ถ้าเอิดว่าเราออกเสียงเพี้ยนเป็นเสียงที่สี่ความหมายก็จะเปลี่ยนเป็นแว่นตาทันทีนะคะลูกนะ เหยียนจิงดวงตาเหยียนจิงแว่นตานะคะ อย่าจำสับสนนะ อ่ะเรามาลองดูนะคะในส่วนของพินอินนะคะพินอินของคำศัพท์คำนี้นะคะ น่าสนใจมากเรามาดูกันเลย คำนี้น่าสนใจยังไงนะคะ โดยเฉพาะนะลูกคำว่าเหยนนะคะลูกคำว่าเหยนนักเรียนสังเกตเห็นไหมในคำว่าเหยนนี่มีตัวอะไรบ้าง พยัญชนะคือตัวอะไรลูก อ่าพยัญชนะคือตัว e นะคะ ตัว e ใช่ไหมลูกนะอ่าและก็สระเอียนนะคะ สระเอียนวรรณยุกต์เสียงที่สามนะคะ และเวลาเราเอามาแยกคำนะคะ มาแยกเขียนเป็นคำในพินอินนะลูก เราจะไม่ ใส่เป็นสระเอียนนะคะ ก็คือแต่ออกเสียงเป็นสระเอียน งงไหม เพราะว่าตัวด้านหน้านะคะเป็นเสียง คล้ายกับสระ เดี่ยวอยู่แล้วนะคะ ก็คือตัว e ใช่ไหมคะ ตัว y ที่เราเห็นนั่นแหละ คือออกเสียงว่า e ใช่ไหมคะ และตัวเอียนตัวด้านหน้าที่เป็นตัว i นะคะ ที่นักเรียนคุ้นในภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ออกเสียง e เช่นเดียวกันนะคะ และการเขียนนะคะลูกเราจะไม่ใช้คำศัพท์เสียงทับเสียงนะคะ ในการเขียนภาษาจีนนะคะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมให้นักเรียน นะคะอ่ะโอเค และในส่วนของคำว่า จริงนะคะ จริงนะคะ ก็มีตัว G นะคะ ปกติเลยนะคะ แล้วก็สระผสมสระอิง แล้วก็วรรณยุกต์เชิงเตี้ยวเสียงที่หนึ่งนะคะ สะกดได้ว่า จีอิงจิงนะคะเหยียนจิงนะคะเหยียนจิงแปลว่าดวงตานะคะอ่าและอีกคำหนึ่งคำว่าเหยียนจิ้งนะคะ เสียงคล้ายกันนะคะคำว่าจิ้งออกเป็นเสียงสี่นะคะ จะแปลว่าแว่นตานะคะ อ่ะมาดูคำศัพท์คำต่อมานะคะ อ่า คำว่าอะไรเอ่ย ปีจื้อนะคะปีจื้อแปลว่าจมูกนะคะปีจื้อ ไหนนักเรียนลองก้องโหวตูอ่านตามเหล่าซือสิคะ ปีจื้อ เก่งมากค่ะ ปีจื้อแปลว่าจมูกนะคะอ่ะเรามาลองดูนะคะในส่วนของพินอินนะลูกคำแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะคะคำว่าปีนะคะลูกคำว่าปี ปีตัวอะไรคะ อ่าพินอินตัวไหนคะตัวปัวใช่ไหมคะปัวแล้วก็สระอีนะคะวรรณยุกต์หรือเชิงเดี่ยวเสียงที่เท่าไหร่ลูกอ่าเสียงที่สองนะคะปัวอีปีนะคะปัวอีปี และส่วนคำว่าจื้อนะคะก็เป็นตัวจื้อแล้วก็สระอีนะคะจื้ออีจื้อนะคะจื้ออีจื้อปีจื้อปีจื้อแปลว่าจมูกนะคะ อ่าต่อกันเลยนะคะคำศัพท์คำต่อมาเอ๋อตู เอ๋อตู เอ๋อตู เอ๋อตูแปลว่าหูนะคะหู หูนะคะ 耳朵耳朵นะคะอ่ะมาดูในส่วนของพินอินนะคะ คำว่า耳朵นะคะคำแรกดูคำว่า耳กันก่อนเลยนะคะคำว่า耳นะคะในพินอินนะคะเราจะเขียนพินอินคือตัว e กับตัว r นะคะซึ่งตัว e กับตัว r นะคะจะทำหน้าที่นะคะเวลาอยู่คู่กันนะคะเราจะออกเสียงคล้ายๆกับ เอ่อเสียงที่สามเลยนะลูกและเมื่อมันมีเสียงวรรณยุกต์เสียงที่สามด้านบนนะคะเราก็จะออกเสียง หันลิ้นนิดนึงนะคะอย่างเช่น r r r ประมาณนี้นะลูก r อ่ะ r r และคำว่าตัวนะคะก็เป็นตัวตูเตอนะคะตัวเตอนะคะ เตออูตัวนะคะแต่ว่าเป็นเสียงที่เท่าไหร่เสียงที่สามใช่ไหมคะออกเสียงว่าตัวเตออูตัวเตออูตัวเอตัว แต่เวลานะคะการออกเสียงเสียงที่สามกับเสียงที่สามนะคะเจอกันปุ๊บเราก็จะลดเสียงคำพยางค์ที่สองนะคะเป็นสามสองก็เป็นเอตัวนะคะเอตัวแปลว่า หู นะคะ คำศัพท์คำต่อมานะคะใบหน้าอ่าใบหน้าในภาษาจีนออกเสียงว่าไงคะ อ่าเหลียนนะคะเหลียนนะคะไม่ใช่เรียนนะเหลียนเลียนเหลียนเหลียนนะคะเสียงที่สามนะลูกเหลียนแปลว่าใบหน้าอ่ามาดูในส่วนของพินอินนะคะ มีตัวอะไรคะ อ่าพยัญชนะคือตัวเลอนะคะและก็สระเอียนนะคะวรรณยุกต์เสียงที่สามนะคะสะกดได้ว่า เลอเอียนเลียนอ่าอันนี้คือเสียงที่หนึ่งใช่ไหมเสียงที่สามสะกดยังไงคะ เลอเอียนเลียนเลอเอียนเลียน เลียนนะคะแปลว่าใบหน้านะคะ ต่อเนื่องเลย คำศัพท์คำต่อมานะคะคำว่าปากปากเนี่ยปากในภาษาจีนออกเสียงว่า จุยป้านะคะจุยป้าหรือว่า จุยนะคะจุยก็แปลว่าปากเช่นเดียวกันนะคะจุยป้าอ่ะมาดูนะคะในส่วนของพินอินนะคะคำว่าจุยนะคะจื้อแล้วก็สระอุยนะคะเชิงเตี้ยวเสียงที่สามจื้ออุยจุยอันนี้คือเสียงที่หนึ่งเสียงที่สามออกเสียงได้ว่า จื้ออุยจุยนะคะจื้ออุยจุยและคำว่าปานะคะปัวอาปา นะคะปัวอาปาจื้ออุยจุยปัวอาปาจุยปาจุยปาแปลว่าปากนะคะ อ่ะและต่อกันเลยนะคะคำว่า 牙齿牙齿牙齿แปลว่า ฟันนะคะ อ่า牙齿ฟันนะคะอ่ามาดูในส่วนของพินอินนะลูกคำว่าหยานะคะตัว e นะคะและก็สระอา เชิงเตี้ยวเสียงที่สอง e r หยานะคะ e r หยา นะคะลูก ส่วนคำว่าชื่อชื่ออีชื่อนะคะชื่ออีชื่อเป็นเชิงเตี้ยวเสียงที่สามนะคะสะกดได้ว่าชื่ออีชื่อนะคะ ยาชื่อแปลว่าฟันนะคะ และก่อนจากกันนะคะสำหรับวันนี้เหล่าซือก็มีเชิงสือเพิ่มเติมให้นักเรียนอีกหนึ่งคำนะคะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเหล่าซือจะพานักเรียนมาเรียนในส่วนของประโยคนะคะลูกอ่ามาดูนะคะคำศัพท์เพิ่มเติมที่เหล่าซือยกตัวอย่างให้นะคะคือคำว่าถองนะคะ ถองนะคะเธออ๋องถองนี่แหละถองแปลว่าอะไรอ่าเจ็บหรือว่าปวดนะคะท้องแปลว่าเจ็บหรือว่าปวดนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาเราก็จะเน้นในส่วนของเชิงสือกันก่อนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเหล่าซือจะพานักเรียนมาลองเรียงประโยคนะคะเอาคำศัพท์นี้แหละที่เราเรียนในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเตรียมตัวให้พร้อมนะลูกนะและเผื่อสัปดาห์หน้าเหล่าซือมีไลฟ์เหล่าซือจะแจ้งนะคะก่อนล่วงหน้าสักหนึ่งถึงสองวันนะคะให้นักเรียนเตรียมตัวนะเดี๋ยวเหล่าซือจะถามเก็บคะแนนนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ และไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะอ้อก่อนจากกันยังไงก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะลูกนะใครที่ยังไม่เข้าร่วมกลุ่มไลน์ภาษาจีนก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยโอเคบ๊ายบาย